สองกะทิทองคำ
ส.พรพิมลครับล่อเลขกำกับครับ รอการเจรจาครับตกแต่งเรียบร้อยครับ บั้งไฟตั้งตะงานงามตาครับ
เหนียวมูนบักทุเรียนกับยุทธนาม
รอการเจรจาครับ เลขกำกับ
กินกับคน
เลขกำกับครับส.พรพิมลครับ50-95ครับ
ซ้ายปลอดภัยขวาปลอดภัยหลังฐานก็ให้ปลอดภัย ขยับเอง ขยับอีกจังหน่อยนะ
มัดเด็ดทุกแผ่นกระดาษครับ
สูง
หางความเขาที่รี่เลยครับ องศางามครับ ไฟหมุนแต่ตองเลยครับ หมุนจากทองเลยครับ เอาไปล่างไปลูกโจ้แล้ว ข้อโจ้ข้อสู่แล้ว อยู่หมองนอนครับเอาไป เอาไปลูกเขาไป โยก ติดเรียบร้อย
ก็เป็นได้สูง หัวไฟเปิด
ไฟเปิดเรียบร้อยหางดี ระดับหางของส.พรพิมลนะครับ องศานี่บ่ต่ำนะครับ สูงมากๆนะครับ
สูงนี่นะ
ไฟ
กับทาง ไอเลี้ยงนะครับไอเลี้ยง จะเงิน30,000
ตีเป็นม่วงแคบๆครับ
หางด้านซ้ายหัวด้านขวาควันตีมาบางๆ
หางด้านซ้ายหัวด้านขวาครับตีเป็นม่วงแคบ
สูงลงกันไปเรื่อยๆ
ส.พรพิมลครับ
ครับทางพี่น้องแฟนพันธุ์แท้กับเบิ่งไปน้ำเพราะว่าหางมันเบา
200ผ่านไปครับ ตรงนี้ฝ่าพื้นๆครับหางมันเบาครับ
ด้านใน ที่ให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ทางดำ
พอกะทิว่าหางมันเบาครับ ฝ่าพื้นๆเพิ่นว่า ตาเป้านี่เลื่อนล่างครับ
ตัวมาหาผักขาวบางๆ เป็นขาวพื้น
บางองศาแนวนี้
หางด้านซ้ายหัวด้านขวา
เลขกำกับ395นี่
ผ่าน
บ่น่าใช่ปัญหาครับระดับหางของส.พรพิมลครับ
มีขวางดีมาตลอด
เมบดีขวางดีมาตลอดครับส.พรพิมล270ผ่านไปครับ ยังเบาดีมาตลอดครับ
แต่มันเป็นป่าพื้นขาวด้านบนเด้อ
ยังอยู่พื้นขาวด้านบนครับยังบ่มีตำแหน่งที่แตะเลยครับคอยลดระดับลงมาเบา
ปล่อยลดระดับเบาๆ
285
น้ำหนักคงสินคงว่ามาตลอด
290ผ่าน
290ผ่านไปครับ
ครับให้ความสนใจน้ำนะครับเลขพี่น้องเล่นพี่น้องด้วยการให้ความสนใจน้ำ
ครับ
มันจะอยู่ฝั่งขวาของฝั่งขาวไปครับ
เบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับ เลขกำกับมันก็สูงครับ
ได้แล้วไปนั่น ธรณีได้แล้ว ฟังกำนัน
หางของป่าเท่า
มาหอดฝาเท่าๆครับ
60ผ่าน
10ผ่านไปครับและอีก40วิครับ
ครับให้ความสนใจมากๆนะครับ
เลข90นี่ กินก่อนบังครับเลข90กินก่อนบัง
เอา10กินก้อนบังครับ
เตรียมตัวเข้าป่าเข้าไป ทันทีมองดังหนาท่าน90ผ่าน
10ผ่านไปครับ
ออกมาเป็นฝาขาวแจ้ง เบา ลงช่องเลยนะครับได้ช่องเลยเหลืองสบายมาก400ผ่าน
400ผ่านไปครับ หางส.พรพิมลครับ
เริ่มทำเวลาอยู่กลางอากาศแล้ว ปล่อยลดระดับลงมาเรื่อยๆตามลงมา เติ้ง415 คะแนน
415คะแนนครับส.พรพิมลครับ เทพลักกี้สร้างสรรค์ครับ
ย่างหาช่องให้พี่น้องละแบบสุด